สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแชมป์ สามร้อย นะฮะกันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้ขอสุภาพเรียบร้อยหน่อยให้เหมาะกับรถที่มีความ luxury แบบนี้ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมความอภิมหายานยนต์ในการที่คุณนั่งอยู่ในรถคันนี้ฮะว่ามันสะดวกสบายขนาดไหนครับ ไม่รู้กูจะเวอร์ไปไหน ตอนนี้นะฮะผมเองได้ยืนอยู่ข้างรถหนึ่งรุ่นครับ เรียกว่า Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งหก ซี ดี ไอ ครับ ซึ่งรถคันนี้ผลิตปี สองพันสิบหก ครับ และจดทะเบียนปี สองพันสิบหก รถคันนี้เนี่ยออกห้างเป็นแบบสิบเอ็ดที่นั่งในราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท แต่คันนี้นะครับมีการไปตกแต่งภายในทั้งหมดนะครับ เป็นแบบ วี ไอ พี แค่เฉพาะค่าตกแต่งมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทครับ วันนี้ราคามือสองที่ที่ 300 Garagelife Showroom นั้นเคยตั้งขายอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษครับ คันนี้รถบ้านฝากขายเป็นรถผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักฮะ ขายเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท กล้าท้าราคาในตลาดให้เช็คได้เลยฮะ เราขายถูกที่สุดด้วยออปชั่น สภาพรถและการตกแต่งครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ สอง ล้านบาทบวกลบนะฮะ ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ หนึ่ง ปีเต็มของบริษัทเอเชียแคร์ครับ สามารถเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทั่วประเทศไทยในประเทศไทยทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโดยรอบของรถคันนี้แล้วว่าเป็นยังไงครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานนะฮะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Light System ครบชุดเลยครับ หน้าทั้งสองข้าง ขายพร้อมเลขทะเบียน สามสองสองสาม ป้ายฟ้าคันนี้ด้วยนะฮะ แล้วรถคันนี้นะครับ เดิมๆจากโรงงานครับ กระจังหน้านะฮะ ก็เดิมจากโรงงานมีกล้องหน้าให้ด้วยครับ เรามาดูในส่วนของยางและล้อแม็กครับล้อแม็กคันนี้นะฮะ ยางเป็นของยี่ห้อนิโตะนะครับ รุ่น เอ็น ที แปดห้าศูนย์ ยางปี สิบแปด สภาพพร้อมใช้ ยางปีเก่าไปนิด แต่ยังใช้งานได้อยู่นะฮะ สภาพวิ่งไม่เยอะนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าด้วยการรถคันนี้เป็นรถที่ใช้งานทุกวันได้แล้ววิ่งทางไกลแนะนำให้เปลี่ยนยางนะฮะ ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ ตรงรุ่นของ Mercedes-Benz เลยครับ ล้อแม็กไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น เรามาดูในส่วนของภายในกันฮะ วันนี้อาจจะดูแล้วไม่ใช่แชมป์ สามร้อย นะฮะ แต่เราก็เป็นรถผู้ใหญ่อะเราก็อาจจะไม่กระโชกโฮกห้างมากนะฮะ รถซอกในเดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครบหมดครับ ตัวหัวน็อตต่างๆไม่เคยมีการแกะ ซอกในสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบครับ พวงมาลัย multifunction ครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นเอง หน้าจอแดชบอร์ดต่างๆเดิมจากโรงงานเบาะนะครับ มีรอยซิดต่างๆบ้างตามการใช้งาน เดี๋ยวเราจะการเก็บสีสปาภายในให้นะฮะ จอกลางเป็นจอของ Pioneer ครับ คันนี้ปุ่มต่างๆไม่มีลอกเลย สภาพสวย กุญแจ keyless สองดอกครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในด้านหลังกันครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกฮะคันนี้ที่ผมพูดเกริ่นไว้ว่าเวอร์ว่าอภิมหายานยนต์นะฮะอันนี้เราแซวเล่นนะฮะมันคือรถที่มีความหรูหราและมีความเป็น luxury รถคันนี้มีการตกแต่งภายในนะฮะผมบอกเลยว่ามูลค่าล้านกว่าบาทไม่เชื่อคุณลองกดโทรไปร้านแต่งภายในครับว่าอยากแต่ง step แบบนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ จอกลางเป็นจอแบบ แอล อี ดี นะฮะจอใหญ่ผมว่าต้องมี สามสิบถึงสี่สิบ นิ้วนะฮะโดยประมาณเครื่องเสียงจาก Mercury ทั้งคันนะฮะและกั้นกลางตัวนี้ผมบอกเลยว่ามูลค่าเกือบ สองแสน บาท ตัวเบาะต่างๆเป็นแบบ วี ไอ พี นะฮะปรับไฟฟ้าได้รถคันนี้พื้นปูปาเก้นะฮะเป็นเหมือนกระเบื้องยางนะฮะเป็นลามิเนตครบหมด ตัวด้านบนนะฮะที่เป็นตัวหลังคาด้านบนนะฮะก็ตกแต่งใหม่ทั้งระบบมีลายไม้เดินตัดหนังสีครีมขาวนะฮะรถคันนี้ตัวระบบไฟเครื่องเสียงต่างๆชุดใหญ่เลยฮะรีโมทเต็มกราฟครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะ วี ไอ พี คู่หน้าคู่หลังนั่งได้สามที่นั่งเท่ากับรถคันนี้นั่งด้านหลังได้ห้าที่นั่งข้างหน้าอีกสามที่นั่งเป็นแปดที่นั่งนะครับรถคันนี้มีการติดตั้งไฟต่างๆตาม step คือสวยจัดนะฮะระบบใช้ไฟฟ้าทั้งหมด ทั้งหมดที่ผมพูดนี่นะฮะเป็นการติดตั้งเข้าไปใหม่รถเดิมจากศูนย์ไม่มีให้นะฮะซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคามากในราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทรถคันนี้อีกอย่างนึงฮะประตูไฟฟ้าสองด้านครับแค่ค่าทำประตูคันนี้ไม่ต่ำกว่าแสนบาทนะครับ เป็นไงฮะออปชันที่ผมพูดบอกเลยครับสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจหรือรถที่อยากจะใช้ครอบครัวและความเป็นส่วนตัวคันนี้ตอบโจทย์แน่ๆฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับด้านหลังนะฮะ โลโก้ Vito หนึ่งหนึ่งหก ซี ดี ไอ ครับไฟท้ายสวยไม่มีแตกครับรถสวยเลยมีกล้องถอยด้านหลังด้วยนะฮะเลขทะเบียนสวยด้วยนะสามสองสองสามครับเปิดฝาท้ายมานะครับอันนี้เป็นฝาท้ายแบบธรรมดาครับเบาะหลังเนี่ยสภาพสวยแม็กกะไลท์เดิมจากโรงงานประตูหลังฝาหลังไม่เคยมีการแกะนะฮะเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยครับรถคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และ perfect นะฮะสำหรับใครที่หาอยู่ราคาที่คุณดูอยู่เนี่ยมัน safe กว่าประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทนะฮะมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเดี๋ยวเราขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะฮะเดินไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับผมขออนุญาตในส่วนของด้านหน้านะฮะผมจะรีวิวด้านหน้าให้ฟังนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะเปิดฝาขึ้นมานะฮะเราจะเจอตัวแผ่นกรองความร้อนเดิมจากโรงงานฝากระโปรงมีการแกะขยับเพื่อเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะฮะห้องเครื่องด้านในสวยกิ๊บเลยครับ ไม่มีการตกแต่งเม็ดอาร์คใดๆทั้งสิ้นครับรอยกาวยางต่างๆเดิมครบหมดห้องเครื่องเดิมสภาพสวยใสจริงๆฮะสำหรับใครที่ดูอยู่เป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลสติกเกอร์ต่างๆที่อยู่จากห้างมีอยู่ครบเลยฮะก็สรุปง่ายๆนะครับวันนี้แชมป์สาม อย มารีวิวขายเจ้ารถ Mercedes-Benz Vito หนึ่งหนึ่งหก ซี ดี ไอ คันนี้ ในราคาที่เหมาะสมเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทฮะ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ สอง ล้านบาทถึงสองล้านสองแสนบาทนะฮะ อยู่ที่เครดิตของลูกค้า ฟรี warranty ให้คุณ หนึ่ง ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ ส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆ สามารถเข้าไปที่โชว์รูมต่างๆของ Mercedes-Benz ได้เลยนะฮะ และฟรี glass coating แบบเซรามิก สปาภายใน สปาห้องเครื่อง เคลือบแก้วให้ทั้งระบบเลยนะครับ เราการันตีตัวรถไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ส่วนควบต่างๆให้คุณแล้ว หนึ่ง ปีเต็มยังไม่พอ ทางผมเองเป็นตัวแทนของโชว์รูม สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะ warranty รถคันนี้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ และผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้ว อยากจะสนับสนุนผม อยากจะอุดหนุนผม สามารถโทรเข้าที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วย อยากจะให้กำลังใจเรานะฮะ พิมพ์คอมเมนต์มาละกัน อยากให้เอาเราเอารถคันไหนมาขาย หรือชอบการไลฟ์เอ่อหรือชอบการขายสไตล์นิ่มนวลแบบนี้ พิมพ์คอมเมนต์ให้ด้วยละกันว่าการทำแบบนี้เป็นอย่างไรนะฮะสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อน เอ้ยอย่าพึ่งนะฮะ ยังมี Facebook อีกนะครับ ฝากกันติดตาม Facebook ด้วยนะครับ เข้าไปที่ Facebook Search สามร้อย underscore garagelife จะเจอ Facebook ของเราจะติดตามข่าวสารของเราด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยกราบสวัสดีครับ บอกเลยฮะ ต้องซื้อ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง